นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางมาปฏิบัติราชการระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคม 2566 ณ จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี สงขลา และรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย เพื่อผลักดันความร่วมมือด้านการค้า การท่องเที่ยว การลงทุน และความมั่นคงรวมทั้งการสร้างสันติภาพและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ตามที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทย เยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ และได้เข้าร่วมหารือกับดาโตะสรีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา มีประเด็นการปฏิบัติราชการที่สำคัญ 4 ประเด็นดังนี้ การแก้จนเพื่อคนชายแดนใต้ เน้นการบริหารแบบบูรณาการทั้งงบประมาณคน ฐานข้อมูล และการจัดการ ตั้งเป้าครัวเรือนยากจนไม่น้อยกว่า 107,756 ครัวเรือน ต้องหมดไปภายในปี 2570 ผ่านกระบวนการให้ความรู้ สร้างงาน สร้างอาชีพ และการจัดหาตลาดรองรับเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืน โดยจะเปิดปฏิบัติการแก้จนในเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่จะถึงนี้ ความร่วมมือด้านความมั่นคง และการพัฒนาร่วมกันของไทยและมาเลเซียด้านความมั่นคง มีข้อเสนอลดเงื่อนไขการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาผู้ร้ายข้ามแดน ปัญหาคนไร้สัญชาติ ด้านการพัฒนา มีข้อเสนอการเชื่อมโยงระบบคมนาคมของทั้งสองประเทศ ผ่านการสร้างสะพานข้ามแดน คือสะพานข้ามแดนอำเภอสุไหงโกลกคู่ขนาน และสะพานข้ามแดนอำเภอตากใบ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงระบบราง และระบบขนส่งทางน้ำของประเทศมาเลเซีย ที่ประชุมได้ให้ทุกส่วนราชการ อำนวยความสะดวกการก่อสร้างให้เร็วที่สุดการจัด Business Matching ความร่วมมือด้านการพัฒนาธุรกิจ9ด้าน การนำเข้าสินค้าทางการเกษตรและปศุสัตว์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การผลิตสินค้าเกษตร และการเปิดใช้ด่านศุลกากรบุเกตานาราธิวาส และมีข้อเสนอ G2G เพื่อขจัดเงื่อนไขและข้อจำกัดทางการค้าสินค้าเกษตรระหว่างไทยและมาเลเซีย ตามที่จะมีการจัดตั้งคณะทำงานศึกษาร่วมกัน การบริหารจัดการน้ำประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้มีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมกว่า80%จึงมีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานร่วมบริหารจัดการลุ่มน้ำสายหลักเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและเกิดภัยแล้งในช่วงหน้าแล้งมีระบบชลประทานและการบริหารจัดการน้ำที่ดีเมื่อวางโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วให้เร่งเสนอเข้ากนช.เพื่อผลักดันงบประมาณที่จำเป็นเร่งด่วนไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม การเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าผ่านโครงการเมืองปศุสัตว์จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงวัวไก่และนกกรงหัวจุกเพื่อเพิ่มรายได้ที่มั่นคงภายใต้ภาคการผลิตและการตลาดที่เป็นหนึ่งเดียวเพื่อส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังประเทศจีนซาอุดิอาระเบียและโลกมุสลิมรวมทั้งผลักดันปฏิบัติการเมืองปูทะเลโลกในอำเภอชายฝั่งเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าการผลิตปูสู่ประชาชนเพื่อเพาะเลี้ยงและจำหน่ายพบว่าเกษตรกรร่วมโครงการที่มีบ่อปู5ไร่มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 18,000 บาทเป็นต้นไป นอกจากนี้นำนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลผ่านโครงการ Food Intelligence เพื่อเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารฮาลาลส่งออกไปยังตลาดโลกมุสลิมทั่วโลก ปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการเป็นการให้บริการณจุดเดียวและเร่งให้เกิดพื้นที่ประกอบการอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารฮาลาล เชื่อมั่นว่าการสร้างคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจที่ดีสร้างพื้นที่ปลอดภัยรองรับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ประชาชนมีอาชีพและรายได้โดยเฉพาะครัวเรือนยากจนต้องลืมตาอ้าปากได้ถือเป็นการทำหน้าที่ของรัฐบาลที่ยึดมั่นประโยชน์และความสุขของประชาชนโดยจะมีการนำเสนอประเด็นข้อมูลการพัฒนาในที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเดือนธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้